มากัน ออกมาแล้วครับน้องอุ๋งอิงหมอลำชื่อดังอยู่ ทุกวันนี้นั่นคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิงของเราได้ออกลีลา การโชว์ร้องเพลงให้ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ชมอยู่ในขณะนี้ นำทีมด้วยน้อง ตัวน้อยๆมายังลีลาการเต้นก็สวยงามนะครับผมโอเคตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็กำลังร้องเพลงอย่าง สุดมันนะครับพี่น้อง เงินค่าผ่าประตูสองร้อยบาทไม่ต้องเสียดายนะครับคุ้มค่าอย่างมากมายครับ มาชมดนตรี
อุกอันแย่มีแต่เสียหาอุกอันแย่มีแต่เสียหาบนสัญญาเมื่อราคาต้องวิชาดักเทเล่นแก่บ่ไหวมันแล้วหายแล้วใครที่มันเฮงมันอ่อนจนจะได้ดอกบัวชวนกันย่อมใด เรากลายเป็นธนาคารน้ำตาเคยผ่านมาก็น้ำตาฝากไว้ แล้วตัวของข้าน้ำตาแพงไปดอกเบี้ยทำให้ตอกย้ำสวงใน รับไม่ไหวว่าว่าไทยแข็งตัว หน้ามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารนายธนาคารมั่งสีตอนหนุ่มๆที่มาทอนปิดบัญชี ด้วยได้นี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณยังไงนะ คุณคุณผู้ใจที่ช่วยคุณคุณละผู้ใจที่ช่วยที่รวยเหลือเกินเพราะว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายกใส่หัวแต่บุญตัวเลิกกันหาเกี่ยวหาใจตีว่าใจน้องเดียว ทั้งชายใจ ยวมาปีแบงมาปีแบง ก่อนไม้ข้างจ้า เตรียมตัวเด้อผู้บ่าวผู้บ่าว
โอ้โห ตอนนี้กำลังจะ เตรียมครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามา ตอนนี้น่ากลัวจะ รอรับรางวัลอย่างเดียวนะครับ โอ้โห มากมายนะครับ มาแล้วครับ รางวัลมาแล้วพี่น้อง มาอย่างเต็มที่ แบ่งร้อยแบ่งพัน ก็ว่าครับ แบ่งยี่สิบไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ โอ้โห น้องอุ๋งอิงของเรานะครับ เงินมากมายสวย งามมากมายนะครับ ตลาดกินซ่ารังสิตครับพี่น้อง ท่านใดที่ยังไม่เข้ามา เดินเข้ามาเลยครับ บัตร หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หากว่าท่านไม่ต้องการจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ท่านซื้อสองร้อยได้สบู่อีก แปดก้อนพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแจก สบู่ เอาไปอาบน้ำก่อนจะออกมาชมงานต้องอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวให้เรียบร้อยกลิ่นจะได้หอม นั่นคือสบู่หอม กลิ่น ชมฝากติดตามนงดอนเมืองชาแนลด้วยนะครับผมก็จะหาคลิปดีๆให้เพื่อนๆและพี่ๆอยู่ต่างประเทศในประเทศ ไม่ว่าจะประเทศอะไรก็แล้วแต่ครับสำหรับช่อง YouTube ของเรานงดอนเมืองชาแนลฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ